ก่อนเบิ่งคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม หรือว่าคอมเมนต์ ที่สำคัญก็คือกดซุปเปอร์ตังค์ให้แน่เด้อทุกคน
ปะ หมากเล่นเฮาบ่มีบ่
เจ้าเด้ หอยละตำแต่ละเทื่อ
บ่มีหมากเล่นทุกคน มื้อนี้ก็เข้าครัวอยู่บ้านบิ๊กใหญ่เนาะ กะ Hi everyone, everything Singapore today tonight สบายดี สบายดีเด้อ มื้อนี้ก็วันพฤหัสเนาะ วันพฤหัส เจ้ขาวก็เข้าครัว กินข้าวเพลตื่นสายมื้อนี้ทุกคน เพราะว่าเมื่อคืนนี้เบิ่งบิ๊กใหญ่ไลฟ์สด มื้อนี้สิไลฟ์สดจนฮอด 7 โมงเช้าทุกคน ตำหมากถั่ว ตายไปดิ ไปตรงนี้แม่นบ่ ตำหมากถั่วแซ่บๆ มื้อนี้เขาจะออกไปหมด เหลือสองคน ลิต้า วันด้าไปโรงเรียน บิ๊กใหญ่ยังบ่ตื่นบ้านทม เหลือแต่เจ้ขาวกับมาดามเจ้าของบ้าน ดอลลี่ มาดามเนี่ย ผู้ครอบคุมเงินทั้งหมดของบ้านนี้ ก็คือต้องมาดาม
เจ๊ขาวมาเนี่ยตุ้ยแล้ว
บ่ตุ้ย เพราะว่ามันหลายคนนอนตื่นสายเด้อ มื้อนี้ตำแบบว่าตำหมากถั่วแต่ เขาเอิ้นแต่บ่มีหมากเล่นนะ ใส่แต่บักนาว เกลือ ปลาแดก แป้งนัว มื้อนี้บ่ได้ตำใส่แบบว่าปลาแดกโสภานัว เพราะว่าโสภานัวส่งสิหมดเลยเนาะ
หมดแล้ว
หมดแล้ว เพราะว่าเพิ่นบ่ได้เป็นสปอนเซอร์เด้ ถ้าเพิ่นเป็นสปอนเซอร์ เพิ่นก็ต้องมาให้เฮือนบิ๊กใหญ่แม่นบ่ เออ เพิ่นนัดกับเปาไว้บ่ สิไปคุย หรือว่าเพิ่นไปคุยผู้เดียว
จักสิบ่นัดบ่ หรือว่าเพิ่นไปหลิ้นซื่อ
ๆ บ่
หรือว่าเพิ่นสิไปหลิ้นซื่อๆ บ่ พอเพิ่นสิไปบ่น่ะ แต่ละเทื่อเพิ่นนัดเจ้าของ
อ๋อ
เปาบ่ตื่น
อ้าว เปาเปิดฮ้าน เปิดฮ้าน
ก็คือ
เออ คนจักสิหลายเนาะ ฮ้านเขาเจ้าก็มันบ่ใหญ่ แต่มันเต็มตลอด เปาเป็นคนเวียงตลอด ตำหมากถั่วนะทุกคน ตำหมากถั่วบ่มีหมากเล่นมันก็แซ่บอยู่แหละ แต่สมัยเจ้ขาวยังน้อยก็ตำบ่ได้เคยมีหมาก บ่มีหมากนาว ใส่แต่เกลือแป้งนัวซื่อก็ยังแซ่บนะ
แซ่บนะ
อันนี้เขาตำแบบว่าบ่มีหมากเล่น หรือว่าหมากเขือเคือ หรือว่าภาษาไทยเขาเอิ้นมะเขือเทศเนาะ เจ๊เจ้าของบ้านนะ ดุดุ
โอ้ย
แต่มื้อว่าดุยังบ่แม่นถูพื้น หมาอยู่บ้านหลายหลาย หมาเพิ่น
ถูตลอด
มื้อหนึ่งหั่น มื้อหนึ่งหั่นบ่ต่ำกว่า 20 เทื่อ
ถูเลยนะ แต่เดี๋ยวนี้เฮือนสิใหญ่ยังวะ
เฮือนสิใหญ่เพิ่นก็จ้างคนนั่นแหละ
เฮือนน้อยถูบ่ถูก จ้างเขาอยู่นำบ่ได้ดอก มันถูก
นะ
จ้างย่านเขาอยู่นำบ่ได้ เพราะว่าอยู่เฮือนเฮามันมีซุมแซวตลอดเด้
แม่น เขาจะบ่มีเวลาเนาะ เขาสิบ่ลืมเด้
แม่น เฮามีซุมแซวตลอด
ซุมแซวแมวโพงตลอด
ถ้าคนตัวเองอะสิอยู่นำได้แบบเอื้อยเพิ่นตะกี้ เอื้อยนี่
กี่เดือนบ่หรือผู้ใด
เอื้อยผัวแหละ
เออ
เราไปไทย เพิ่นอยากมาอยู่ อยากมาคือ
คือบ่ชวนเขาทำยูทูบ ยูทูบก็คือว่าเลยเนาะ เฮาผ่านแล้ว เฮาผ่านแล้ว เฮาสิดำเนินการต่อไปจังไดอีก
แล้วมีผัวเด้ ผัวเราไปอยู่ไทยเฮ็ดเวียกนำกัน
เลิศ จะเป็นเลิศแฮงแท้
เขาสิมาปะผัวก็บ่ได้นี่
ผัวเราเป็นคนไทยบ่
บ่ ผัวเราไปทำงานนำกันนะ
เออ
คันสิมาก็ต้อง
นี่ทุกคน ตักไปกินกันนี่ แล้วแล้ว อย่างรวดเร็วทันใจ ข้าวที่ครับไปนึ่งได้มื้อนี้ฮะ เป็นกระติบครับ ไผนึ่ง ลิงบ่หรือเจ้า เออ ไปทุกคนไปกินนำกันนี่ ตึบ
อันนี้นัวนัว โอ้ย น้ำอิหยังนี่
น้ำสมุนไพร
เฮ้ย ไว้แจ่ว จะไว้ใส่แจ่ว
แจ่ว แจ่วอยู่พุ้นเด้ แจ่วหยัง
แจ่วเจ้าแหละ เขาสิเอาเอง
บ่ แจ่วปลาแดกหรือแจ่วหยัง
แจ่วหยังก็ได้
มีแจ่วปลาแดก จังได๋สิเป่าให้ แล้วมากินนำกัน
มาใช้ชีวิต
มาใช้ชีวิตกลางคืน เพราะว่าปกติใช้ชีวิตกลางวัน
แม่น
เออ มะเขียบพอดีแซ่บนะ
แม่น งามๆ มะเขียบ กินเลยดิ
เข้าตู้เย็นให้ลิต้า ยังมีได้ เพราะว่าซื้อเมื่อวานนี่ 5 โลเด้
ว้า สุดละ
เอาลงมาทีละหน่อย ทอดเหงือกคน อันนี้ไปซีมทำตำบักถั่วจะเป็นยังไง ครั้งแรกตำถั่วบ่ซีม
บ่ซีม
ได้อยู่
ได้อยู่
มันบ่สุก มันบ่แห้ง ไม่อยากจะหยาบนะ
ได้อยู่ คันเอาออกหวานก็หมดนะ
หมด มันหลายคนเลย แล้วตัวนี้แซ่บกว่าต้มหวานแหละครับ
นัว
ต้มหวานมันอยากแข็งๆ ด้านๆ มื้อที่จะไปฮะ มันเมื่อยๆ เออๆ เลยนะ
มื้อนั้นแห้งแซ่บ
มันทอดใหม่เนี่ย อันนี้ทอดก่อนไว้มื้อหนึ่ง แล้วมื้อใหม่ ตามมื้อนี้แหละ
ຢູ່ນີ້ກັບຢູ່ບ້ານນີ້ໃສຮ້ອນກວ່າ?
ເຜີໆຢູ່ນີ້ຕອນເພນ ຕອນທ່ຽງໆຮ້ອນກວ່າ. ຢູ່ເຊໂນມັນກໍຮ້ອນຢູ່ ຮ້ອນຫຍັງ? ຮ້ອນເຕົາ ເຕົາປີ້ງໄກ່.
ແມ່ນຕິເນາະ.
ແມ່ນ ເພາະວ່າເຮົາຢູ່ໜ້າເຕົາ.
ເຮົາໄດ້ປີ້ງຕະຫຼອດ.
ບິກຄືບໍ່ອັນນັ້ນເລີຍເນາະ ແບບວ່າເຮັດວົງດົນຕີຂອງຕົວເອງ.
ຈັກ
ຊື້ເຄື່ອງປັ່ນໄຟ ຊື້ລົດລາກອີກສອງຄັນ ຊື້ໂຕະຊື້ຕັ່ງ ເບັດເສັດກໍປະມານ 5 ລ້ານບາດ ເຂົາກໍເຄື່ອງສຽງກວ່າແລ້ວ.
ເອີ ກໍເຮັດໃຫ້ໜ້ອຍ
ແບບພໍດີເນາະ ຂາຍເຄື່ອງ.
ເອື້ອຍແດງ ໂອ້ຍ ລະມ່ວນ <coughs> ຈັກຢູ່ບໍ່ ແດງເທບຄົນໃຊ້.
ຫາກເຄີຍໄປວົງດົນຕີເຮົາຢູ່ ຕອນເຂົາມາເຊໂນ. ເຂົາຊົງຊິລວຍເລີຍ.
ໂອ້ຍ ລວຍແລ້ວເວີຍ.
ເມຍລາວຄົນເຕ້ຍໆບໍ່?
ກະບໍ່ເຕ້ຍ.
ສ່ຳບໍ່ເຈົ້າ?
ສູງກວ່າ.
ບໍ່ ຕ້ອງຖືນະ ເປັນຄຸນນາຍ ແຕ່ງໂຕແບບວ່າໄຮໂຊ.
ເມຍລາວກໍເຮັດວຽກຢູ່ ຄົນຢູ່ເຮືອນຍັງກະຫຼາຍວ່າ
ບໍ່
ມັນຢູ່ນຳ.
ທາງວົງດົນຕີເຂົາ ເວລາເຂົານ້ຳກອກນ້ຳກ້ອນນະ ເຂົາຂໍເຂົາຈະລະລານະ.
ນ້ຳກ້ອນລາວກໍ
ບໍລິການຂາຍ 20 ພັນ ວ່າເພື່ອລາວຂາຍ 20 ພັນຢູ່ ຫາກບາງເທື່ອເຮົາຊື້ເບຍລາວກໍແຖມນະ. ບໍ່ໄດ້ແມ່ນເພິ່ນແຖມເອງດອກ ຄົນເອງເຮົາ. ຫາກບໍ່ໄດ້ຈັກເຂົາເຈົ້າໄດ້.
ລາວກໍມັກແບບໂຊຊຽວທາງ.
ມີຮອບໜຶ່ງຈັກແມ່ນລາວຫຼືບໍ່ ລາວຖາມມະນີລາບໍ່ໄດ້ມານຳບໍ່? ເຮົາກໍບໍ່ຮູ້.
ຢູ່ໃກ້ກັນບໍ່ກັບມະນີລາ?
ປະມານນັ້ນໆ ປະມານ 3 ກິໂລນະ.
ໂອ້ ກໍໃກ້ຢູ່.
ໃກ້ກວ່າຄຳສີ. ທອດເຫງືອກ ບໍ່ແມ່ນທອດເຫງືອກ ເຂົາເອີ້ນຫຍັງກະ ກະເດືອກຄໍໄກ່ນະ. ອັນນີ້ບ່ອນໄຕມັນ ຫຼືວ່າບ່ອນນະ ເຂົາເອີ້ນພາສາໄທວ່າຫຍັງໄຕ?
ຈັກເລີຍ.
ກຶນມັນຫັ້ນນະ ກຶນໄກ່.
ເຮົາເຮັດໄກ່ເຮົາກໍບໍ່ໄດ້ກິນ.
ແຕ່ກ່ອນຖິ້ມໝົດແຫຼະ ຊຸມື້ບໍ່ຖິ້ມແລ້ວ. ມັນຮູ້ເດ້ ເຮົາລ້າງຄັກໆ. ຕົ້ນທອດເຮົາກໍຕ້ອງລ້າງໃສ່ອັນນີ້ກໍ ຄົນໃສ່ແປ້ງແລ້ວມາລ້າງ ມັນຈະບໍ່ແຍະເດ້.
ປ້າ ຕັ້ງຄົນນີ້ເນາະ ເພິ່ນໄລຟ໌ສົດນະ.
ແມ່ນ.
ຕັ້ງແຕ່ 2 ໂມງຈົນຮອດ 7-8 ໂມງ.
ລົງຕິກຕັອກກະຢູທູບ.
ສ່ຳຊິຫາເງິນເນາະ ສ່ຳຊິລວຍ. ມານີ້ເຮືອນເພິ່ນແປກໃໝ່ນະ. ລົດກໍຫຼາຍຫຼາຍ.
ລົດສອງຄັນ.
ບໍ່ມີ ມີຄັນທີສາມ ເພິ່ນວ່າຢາກຊື້ສະປອດ ຢາກໄປກັບສອງຜົວເມຍນີ້.
ບໍ່ມີເງິນໃສ່ນ້ຳມັນດຽວນີ້ ມີລົດ.
ທຸກຄົນເຂົາບໍ່ເຊື່ອດອກ. ເສຍບິກໃຫຍ່.
ຫາເງິນແຕ່ກາງຄືນ.
ຖາມວ່າເມື່ອຍບໍ່ ມັນກະບໍ່ໄດ້ເມື່ອຍ ມ່ວນຫຼາຍກວ່າ.
ເພາະວ່າເປັນວຽກທີ່ຕົວເອງມັກເດ້. ເພິ່ນຕ້ອງມັກຮັກກັບອາຊີບເພິ່ນ. ລາວມັກອາຊີບແບບນີ້ແຕ່ໃດ ແຕ່ກີ້ຫັ້ນ ແຕ່ເຮັດບໍ່ທັນໄດ້ເງິນໃນອັດຄລິບອີ່ຫຍັງຫັ້ນ ກໍຍັງເຮັດ ແຕ່ກີ້ບໍ່ທັນໄດ້ເງິນ.
ເອົາ ຕອນນັ້ນຄົນຍັງບໍ່ຈັກເຮົາ ມີຄົນເບິ່ງກໍດີໃຈແຫຼະ.
ແຕ່ກີ້ໃນຢູທູບຄົນເບິ່ງຫຼາຍ. ບໍ່ແມ່ນໃນຢູທູບ ໃນເຟສບຸກ ເພິ່ນເປັນ
ຈັກເດບໍ່?
ແມ່ນ ແບບເນັດໄອດອລໃນເຟສບຸກກ່ອນ.
ແກ້ງເພິ່ນມີໃຜແດ່ຕອນນັ້ນ?
ເພິ່ນກໍຫຼິ້ນ ເພິ່ນກໍໄປ
ຂອງເພິ່ນຜູ້ດຽວບໍ່?
ເພິ່ນກໍຜູ້ດຽວເພິ່ນ ແຕ່ເພິ່ນກໍຫຼິ້ນກັບພວກຈັກເດນຳ.
ເພິ່ນກ້າເວົ້າກ້າວ່າເນາະ.
ແຕ່ກີ້ຫັ້ນຕອນຄົບກັນທຳອິດ ເຂົາບອກໃຫ້ເພິ່ນເຊົາເຮັດ
ຢ້ານຄົນຊັງ.
ຢ້ານຄົນຊັງ ແບບເຮັດຄລິບດ່າຜູ້ນັ້ນຜູ້ນີ້ນະ. ເພິ່ນກໍວ່າເພິ່ນບໍ່ເຊົາ ເພິ່ນວ່າ ຄັນຂ້ອຍຢາກແບບວ່າ ຄວາມໝາຍວ່າຢາກເລີກກໍເລີກ ແບບວ່າຂ້ອຍບໍ່ເຊົາຫັ້ນນະ ແບບຂ້ອຍບໍ່ມັກຫັ້ນເດ ແບບຂ້ອຍກໍເລີຍໃຫ້ເຊົາ.
ແບບ
ຜູ້ໃຫຍ່ທາງເຮົາອີ່ຫຍັງແບບ ກໍມີໜ້າມີຕາອີ່ຫຍັງ ກໍບໍ່ຢາກໃຫ້ເພິ່ນເຮັດແບບຄລິບແນວນັ້ນ ເພິ່ນວ່າເພິ່ນເຊົາບໍ່ໄດ້.
ຄືຄູ່ມື້ມັນທຳມະດາເນາະ ມັນເປັນຄອນເທັນ.
ແມ່ນ ບັດນີ້ມັນຢູ່ໂຕເລີຍເດ້ ແລ້ວກໍເຊົາດ່າ ບັດນີ້ເຊົາເຮັດຄລິບດ່າ.
ເຮົາເວົ້າຫັ້ນເວົ້ານີ້ເນາະ. ຈະໄດ້ມັນເປັນປະໂຫຍດ ແລະໄດ້ສຽງຫົວເລາະອີກ. ຕອນເພິ່ນຮ້ອງເພງ ຜູ້ໃດຮ້ອງ?
ເຮັດ
ຕ້ອງຮ້ອງເພງມ່ວນ.
ແຕ່ກີ້ເພິ່ນເຮັດຫຼິ້ນ ທຳອິດເຮັດມາເພງ ບັດນີ້ກໍມາດັງນຳໂຕເພິ່ນເວົ້າໄທຫັ້ນເດ້.
ເວົ້າລາວປົນໄທ.
ແມ່ນ ເຂົາກໍເລີຍຮູ້ຈັກເພິ່ນ ແລ້ວກໍເຮັດເພງອີ່ຫຍັງອອກມາ ມັນກໍຄືຈະວ່າເປັນລ້ານເປັນລ້ານເດ້ແຕ່ລະເພງ.
ໂອ້ຍ ເລີດ.
ມາດຽວນີ້ບໍ່ປານໃດ.
ກໍຄົນເລີດຢູ່ ທຸກຄົນຢູ່ໄດ້.
ກໍຢູ່ໄດ້ຢູ່.
ແລ້ວເພິ່ນອາຍຸສ່ຳນີ້ມີບ້ານມີເຮືອນມີລົດເດ້ທຸກຄົນ.
ຢູ່ໂຕແລ້ວ ດຽວນີ້ໃຜແນ່.
ຂະໜາດເຈ້ຂາວອາຍຸສ່ຳນີ້ຍັງບໍ່ມີສ່ຳເພິ່ນ.
ມີຄືກັນ ເຈ້ຂາວເຮືອນຫຼັງໃຫຍ່.
ເຮືອນເອົາໄປກິນບໍ່ໄດ້.
ນີ້ກໍໄລຟ໌ຕິກຕັອກທຸກມື້ ມື້ໃດເມື່ອຍແຮງກໍບໍ່ໄດ້ໄລຟ໌.
ຂອງຂ້ອຍເພິ່ນໄລຟ໌ຕິກຕັອກໃໝ່ໆ ຂຶ້ນຢູ່ 300-400 ປຸບໆໆ ຂຶ້ນໄປປະມານ 30-40 ນາທີກະໄປແລ້ວ. ເຫຼືອ 50-60 70-80 100 ເຜີໆຮອດ 20 ຄົນກໍຕ້ອງລົງແຫຼະ.
ຕິກຕັອກບິກກັບຄົນເບິ່ງກໍບໍ່ຫຼາຍປານໃດແຫຼະ.
ທາງແຟນຄລັບຕັວຍົງ.
ແມ່ນ ມີພວກຄົນແບບເຂົາມັກອີ່ຫຼີ ແລ້ວກໍພວກກຸ່ມຄົນໜ້ອຍດຽວໜຶ່ງນະເບິ່ງ
ໜ້ອຍກໍແຟນຄລັບແບບ
ອາເມລິກາ.
ອັນນີ້ແຊບກວ່ານີ້ ອັນນີ້ມັນແຂງ.
ລິຕາມັກ.
ກິນໄປກິນມາ ລົມໄປກັນມາກໍອີ່ມແລ້ວທຸກຄົນ. ເພາະວ່າເພິ່ນຊື້ຄວາມອ້ວນ <coughs> ບັງຄັບເພິ່ນກິນນະ.
ແມ່ນ.
ນະ ທຸກຄົນ ຄລິບນີ້ໄດ້ລາກ່ອນເດີ ກໍເມົາມອຍຊອຍແປດ ກິນໄປເມົາໄປເນາະ ບາຍບາຍ.